หลังจากที่ผมได้ดูคลิปนะครับ นี่ครับ คอมเมนต์นี้ก็เลยมันมีสองคลิปนะให้ผมดูนะครับ ผมก็เลยสอนลงนะครับอย่างแรกนะครับ โอเค อย่างแรกให้เรามีหนึ่งคลิปก่อนมีมีสักคลิปนะครับให้เรากด เข้ามาใน YouTube นะครับ แล้วก็มันจะเป็นหน้านี้ใช่ไหม ให้เรานะครับกดรูปบวกตรงนี้ แล้วก็กดอัปโหลดนะครับ อัปโหลดวิดีโอ เออ ก็อัปโหลดวิดีโอ แล้วให้เรา โอเค เมื่อกี้คุณอาจจะมองไม่ทันให้เรากดตัวนี้นะครับ ถัดไป อันนี้กดกดออกนะครับ กดถัดไปไป ต่อไปให้เราตั้งชื่อนะครับ เราจะตั้งชื่ออันนี้นะครับ ว่า เออ แป๊บหนึ่ง ตั้งมั่วๆก็ได้นะครับ แต่ผมจะตั้งมั่วๆ ทิ้งคำอธิบายก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ทิ้งหรอก สามารถทิ้งลิงก์ได้ด้วยนะ ทิ้งไม่มั่วนะครับ ทิ้งเลย ต่อไปนะครับ ให้เปิดเป็นสาธารณะหรือ เออเปิดเป็น ไม่เปิดเป็นสาธารณะ เปิดเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ ให้เราเปิดเป็นสาธารณะถึงจะดูกันได้หมดนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยให้เราเราไม่ต้องกดนะไม่ต้องสนใจแล้วให้เรากดถัดไปข้างบนนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกว่า เนี่ย อันเนี้ยสร้างเพื่อเด็ก ถ้าสร้างเพื่อเด็กมันคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ให้เราสร้างเนี่ยสร้างเนี่ยไม่สร้างเนี่ย อันเนี้ยกด อัปโหลดไปเลยนะครับ พอกดอัปโหลดเสร็จปุ๊บรอนะครับ รอให้ดาวน์โหลดเสร็จนะ รอนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ของผมนี่สามไม่กดดาวน์โหลดนะครับ โอเคกดโอเค สิ่งต่อไปที่คุณผู้ชมอยากจะรู้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนั้น เข้ามาในอันนี้นะครับ กดเข้ามาที่อันนี้ ถ้าอยากเปลี่ยนปกนะครับ สามารถไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมสอนเฉยๆนะครับ ถ้าวิธีเปลี่ยนปกให้ให้เรานะครับ กดเข้ามาที่ YouTube อันนี้นะครับ YouTube Studio มั้ง เรากดเข้ามาแล้วให้เรากดเข้ามาที่จุดครับจุดตรงนี้นะครับ แล้วให้เรากดแก้ไขวิดีโอนะครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บ ต่อไปมันจะมีอันนี้นะครับ โอเคมันไม่มีแล้วก็จะมีข้างล่างเพิ่มเข้ามานะครับ แต่อันนี้เราไม่ต้องมาสนใจนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีภาพปกเต็มไปหมดเลยนะครับ ให้เรากดเลือกหรือจะเปลี่ยนเป็นรูปอื่นก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ย ผมไม่ได้เปลี่ยนเป็นรูปนี้หรอกครับ จะเปลี่ยนเป็นรูปนี้แหละ แล้วก็กดบันทึกไปได้เลยนะครับ ก็จะจบละ สามารถเอากดเอาโหลดรูปนี้ไปได้นะครับ ขีดเป็นเสร็จสิ้นไป นะครับ ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าอยากทำก็อย่าลืม ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ผมมีแบบอันนี้อยู่หนึ่งคลิปนะ ผมขอดูหน่อยสิ ไปดูนะครับ มีคนกดไลค์ให้เราใช่ไหมเนี่ย โอ้ยังมันไม่ได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ อ่า แค่นี้แหละ บ๊ายบาย อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆกันด้วยนะครับ อย่าลืมกด sub ให้ถึงหนึ่งร้อยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดู กดเลยนะครับ ตอนนี้มี sub อยู่ที่ เอ่อ เก้าสิบสอง นะครับ เก้าสิบสอง และผู้ติดตามเนี่ย กดมาถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย